ตัวท็อปสุดของรุ่นแต่ขายไม่ถึง สามแสน นี่เลยตัว Toyota Yaris นะครับ ตัวนี้ หนึ่งจุดสอง ตัว G นะ ตัวบนสุดของตัวตระกูลนี้เลย มีอะไรบ้าง อันนี้โฉมหน้าที่ไม่เคยมีแบบชนหนักพลิกคว่ำเลยแบบนี้นะครับ แล้วก็นี่เลยไฟเป็นโปรเจคเตอร์ เดี๋ยวซูมใกล้ๆ ซูมใกล้ๆอ่ะประมาณนั้นแล้วกันนะครับ แล้วก็กระจังหน้านะ แนวรอยต่างๆนะครับ อันนี้คือช่องไฟแบบเดิมๆนะครับ ที่ไม่มีกระเทาะเลย มาดูเรื่องของตัวแม็กยางดีกว่านะ ตัวนี้ได้แม็กโตโยต้าตรงรุ่นเลยนะครับ นี่เห็นไหมเออจบเลย สเปคยางอยู่ที่ หนึ่งเก้าห้าทับหกสิบ ขอบ สิบห้า ยางตัวนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่เป็นปี สองพันยี่สิบห้า เป็นไงครับ บอกแล้ว มาดูกระจกกันนิดนึง กระจกปรับพับไฟฟ้าแล้วครับ ไฟเลี้ยวในโคมแล้วครับ สีใสๆเงาเงาฉ่ำๆแบบนี้เลยนะครับ เพราะว่าเราขัดน้ำยามาให้ ส่วนประตูด้านข้างนะครับ เปิดเลยปึ๊บนะครับ นี่เลยมาดูมาดูมาดูอ่ะดูพวกเม็ดสปอตก่อนนะ ของเดิมโรงงานหมดเลยนะครับ เห็นได้ชัดเจน แล้วก็ตัวนี้รับประกันด้วยนะครับ ว่าไม่มีชนหนักแน่นอน รับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย อุ่นใจได้เลยนะครับ เพื่อนๆใครที่มองรถมือสองอยู่นะครับ อย่าลืมดู เอ้ามาข้างหลังก่อนมาข้างหลังก่อน ตัวนี้แฮชแบ็กห้าประตูนะครับ ติดฟิล์มให้ใหม่รอบคัน สังเกตว่าฟิล์มมันจะใหม่ๆเห็นไหม แล้วก็สีมันจะเงาเงาไฟมันจะใหม่ๆหน่อยนะครับ เรามีการขัดให้ ตัวนี้ไฟแท้นะ ไฟแท้นะครับ แล้วก็หลอดนี่เป็นหลอดฮาโลเจนหรือหลอดไส้นั่นเอง สวยเลยนะ แล้วก็ตัวนี้เขาติดกล้องมาให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือติดเสริมเพิ่มเติมนะ แล้วก็ตัวนี้เป็นโครเมียมนะครับ เปิดขึ้นมาปุ๊บ เห็นไหมสายช้อปปิ้ง โอ้โห ถูกใจสิ่งนี้นะครับ เพราะว่ามันสามารถใส่ของได้นะครับ พับเบาะได้แล้วมาดูน็อตพวกนี้อะลองดูให้ดูกับตาไว้ก่อนนะครับ เห็นไหมแทบไม่มีกระดิกเลยนะครับ สีเดิมจากโรงงานเลยประมาณนี้ เป็นยังไงครับสำหรับรถคันนี้ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนิดนึง เดี๋ยวให้น้องเข้าไปดูภายในนะครับ มาเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดู ข้อดีของตัวท็อปเนี่ย ออปชั่นมันจะมาเต็มกันแล้วนะครับ ลองดูอันดับแรกเลยที่มันสบายมากเลยคือปุ่ม Push Start ดูครับ เพียงแค่ใช้นิ้วคลิกแค่นั้นเองนะครับ อันดับที่สองก็คือระบบปรับพับไฟฟ้านะครับ อันนี้ไม่ต้องพูดถึงมันเป็นระบบ basic มากพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ แล้วดูความเบามันดิ นี่เห็นไหมแล้วดูสภาพมือสองนะครับ สวยๆเลย เอ้า เดี๋ยวเรามาดูพวกเลขไมล์เอามา เดี๋ยวถือกล้องเองนะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ แปดหมื่นแปดพัน กิโลแบบนี้เลย คอนโซลสวยๆ เห็นไหมลองดูได้เลยนะครับ เครื่องเล่นบ้างดีกว่า ตอบโจทย์เพื่อนๆหรือเปล่านะครับ ส่วนใหญ่เนี่ย ยาริสตัวท็อปสุดจะไม่ได้เป็นหน้าจอนะครับ แต่ไทยถ้าไปติดเพิ่มเรียนเชิญครับ ดูครับหน้าจอคลิกปุ๊บเล่นเสียงแล้ว
ถ้ามีโอกาส
ดูความไวของเขา
ถ้ามีเวลา
นะครับ แล้วสามารถเพิ่มเติมได้นะ เสียบ ยู เอส บี ได้ แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ เสียบเข้าไปได้ อันนี้มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เขาเรียกว่าอุปกรณ์บลูทูธเสียบเข้าไปเลย ง่ายดี มาดูแอร์ครับ เห็นไหมแอร์จะเป็นหน้าจอแบบดิจิตอลแล้วนะครับ แล้วก็มีปุ่มอนาล็อกทั้งสองฝั่งนะครับ เราก็กดได้ auto ได้เลยหรือ off ก็ได้นะครับ แล้วแอร์คันนี้ค่อนข้างดีเลยนะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง ที่แอร์เย็นมากนะครับ อ่ะ ให้ดูน้องให้น้องให้ดูเบาะหน่อย เร็ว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 ให้ดูเบาะ ตัวนี้เบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ ลายส้มดำนะ มันก็จะมีความสวย ความ clean ความใส เอาทีนี้น้องมาเปิดตรงนี้ให้ดู นี่ เห็นไหม นี่เลยวันนี้ออมมี่มาถือกล้องให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะจ๊ะ โอเคนี่เห็นไหมพลาสติกยังไม่ได้แกะนะครับ สวยๆ แล้วข้างบนคือสะอาดมาก car spa ได้ถึง ผมจบแค่นี้เลยทำไมเครื่องมันเงียบๆวะเนี่ย เออแล้วลืมบอกคันนี้คือด้านในนี่คือแทบจะไม่ค่อยได้ยินเสียงเครื่องเลยนะ สุดๆอะคันนี้ เอ้าราคาอีกนิดนึงอีกนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนๆอดใจนิดนึง ในเรื่องของราคาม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 าซึ่งตั้งแต่แรกเลยที่ผมบอกว่าราคา สองแสน กว่าๆนะครับ อยู่เพียงแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับ ออกตัวท็อปในราคานี้ ผ่อนอยู่ต่อเดือนประมาณ หกพัน นิดๆ หกพัน นิดๆเอง ใครอยากให้ผ่อนประมาณ ห้าพัน วางเงินดาวน์สัก ห้าหมื่น เดี๋ยวมันจะลงมา ห้าพัน กว่าๆนะครับ อันนี้รับประกันเครื่องยนต์ชุดเกียร์นะครับสูงสุด หนึ่ง ปีหรือ หมื่น กิโลเมตรนะครับแล้วก็รับประกันเรื่องของไมล์แท้ รับประกันเรื่องของโครงสร้างมีใบ certificate ได้ด้วยนะหรือเขาเรียกว่าใบ cer แหละง่ายๆ ใครอยู่ละแวกลำลูกกาหรือปทุมธานีนะครับเรียนเชิญมาที่นี่นะหรือใครอยู่ต่างจังหวัดดูคลิปนี้แล้ว อย่าลืมนะครับ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์เรามีบริการส่งรถนะครับชัดเจนถ้ารถไม่ตรงปกไปถึงรถไม่ตรงอย่างที่พี่ปอนรีวิวเลย ไม่ต้องรับรถครับโอเคไหมครับ เดี๋ยวก่อนส่งมอบนะครับ เราจะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับ เอาไปแบบว่าน้ำมันใสๆเลย แล้วก็เปลี่ยนไส้กรองให้เอาแบบอาสะอาดหมดจดกันไปเลย แล้วก็เปลี่ยนลูกยางต่างๆนะครับ ที่มันเสื่อมสภาพเอาไปแบบใหม่ ๆ เลยนะครับ ในราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ใครสนใจทักครับ